สวัสดีค่ะ พี่บุ๋มนะคะ แปดสิบแปด Image at Planner นะคะ วันนี้พี่บุ๋มจะมาแนะนำนะคะ ว่าแบบชุดเจ้าสาวหลักๆอ่ะที่เจ้าสาวใช้กันเนี่ยค่ะ มีทั้งหมดกี่ทรงนะคะ แบบทรงหลักๆที่ใช้เลยจะมีทั้งหมดสี่ทรงนะคะสี่ทรงหลักๆ คือทรงที่หนึ่งคือ ball gown นะคะ ทรงที่สองคือ A-line ทรงที่สามคือ mermaid ทรงที่สี่คือ Empire สี่ทรงเนี้ยคือจะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็จุดเด่นของชุดเจ้าสาววันพิธีเลยนะคะเอ่อมันต่างกันยังไงวันนี้พี่บุ๋มมีคำมาแนะนำให้นะคะ ก็คือหนึ่งทรง ball gown ทรง ball gown อ่ะจะเป็นทรงที่นิยมมากๆสำหรับเจ้าสาวมือใหม่ เพราะว่าเวลาเห็นในถ่ายแบบอ่ะมันจะสวยแล้วมันจะว้าวนะคะ ทรง ball gown อ่ะจะเป็นลักษณะที่ช่วงบนอ่ะเอ่อแนบตัวนะคะ แล้วก็ต่อช่วงตัวสูง แล้วกระโปรงอ่ะ ก็จะพองพองแล้วก็จะทำให้เอวดูเล็กนะคะ กระโปรงจะลักษณะกระโปรงจะพองแล้วมันเป็นทรงเหมือนทรงระฆังคว่ำอะค่ะเออก็จะมีเลเวลของการพองนะคะ อันนั้นคือทรง ball gown ทรง ball gown จะเหมาะกับเจ้าสาวที่เอ่ออยากให้เห็นช่วงเอวชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็ที่มีสะโพกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ใส่แล้วจะได้ดูมีดูมีเอวและดูมีสะโพกนะคะ มันจะพลางได้ ทรงที่สองก็คือทรง A-line ทรง A-line จะเป็นทรงเหมือนตัวกระโปรงอะค่ะ ก็จะเริ่มบานตั้งแต่ ไล่จากเอวลงมานะคะ จนถึงพื้น ลักษณะก็คือจะเป็นเหมือนตัว A อะค่ะ อืม ทรง A-line จะเป็นประมาณนี้เลยง่าย ๆนะคะ แล้วก็จะเหมาะกับเจ้าสาวที่ทุกรูปร่างเลย ไม่ว่าจะอวบ จะผอม จะสูง จะเตี้ย คือทรง A-line สามารถใส่ได้หมดนะคะ แล้วก็ทรงที่สามคือทรง mermaid ทรง mermaid เนี่ยจะเป็นชุดที่เน้นสรีระหน่อยนะคะ เน้นสำหรับเจ้าสาวที่มั่นใจในรูปร่าง อยากโชว์สรีระนะคะ ทรง mer ก็ก็พี่บุ๋มก็จะแนะนำทรง mermaid เลยนะคะ อันนี้จะเหมาะกับเจ้าสาวที่ มั่นใจว่า เอ้ยหุ่นฉันเป๊ะฉันอยากโชว์ อันนี้ใส่ mermaid ได้เลย รอดนะคะ แล้วก็ทรงที่สี่คือทรง Empire เจ้าสาวคงงงนะคะ ว่าทรง Empire คือทรงประมาณไหน ทรง Empire จะเป็นทรงที่เป็นผ้าพลิ้วๆที่ต่อจากใต้อกอะค่ะ แล้วก็จะทิ้งผ้าเป็นผ้าพลิ้วๆทิ้งลงเลย จนถึงปลายเลยนะคะ ทรง Empire อะจะเหมาะกับเจ้าสาวที่ อกน้อยนะคะ ผอมสูงโปร่งนะคะ เจ้าสาวที่หน้าอกไม่ใหญ่อะใส่ Empire อะจะสวย แต่ทรง Empire อะจะน้อยเคสหน่อยที่จะใช้นะคะในเมืองไทย ก็จะเหมาะกับงานเจ้าสาวที่แต่งงานริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทรง Empire อะจะจะเหมาะแล้วก็จะแนะนำนะคะอ่า อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆในการเลือกชุดนะคะ แล้วก็พี่บุ๋มจะมีเทคนิคหรือจะมีคำแนะนำอะไรมาให้ชมในครั้งหน้านะคะ วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ